เขาบอกกันว่ารถแบรนด์นี้นะครับ ราคาตกมากมือหนึ่งป้ายแดง ห้าแสนกว่า ขาดทุนกันหลายแสนเลย วันนี้เดี๋ยวผมจะมาทุบราคาอีก เอาให้ตกที่สุดเลยนะครับ รับรองว่าเป็นรถที่คุณภาพดีพร้อมใช้งานและราคาถูกที่สุดในท้องตลาดจริงๆ ขายแค่แสนกว่าบาทได้รถเกียร์ออโต้ปีใหม่จดทะเบียนมือเดียวป้ายแดงสวัสดีครับกล้วยโฮมคาร์นะครับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เอาอีโคคาร์ไซส์ใหญ่เบ้อเร่อนะครับมาอวดกันอีกแล้วบอกเลยว่าที่ใครเขาบอกว่ารถแบรนด์นี้ราคาตกที่สุดแล้วนะครับ มันยังไม่พอเดี๋ยวจะตกไปมากกว่านี้นะ สภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ รถจดทะเบียนมามือหนึ่งป้ายแดงจริงๆนะครับ เลขไมล์หลักหมื่นกิโลเกียร์ออโต้คันนี้ ราคาผมบอกเลยนะครับ แสนกว่าบาท หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทได้อะไรบ้างนี่นะครับ รถมือหนึ่งป้ายแดง จดทะเบียนมือเดียวแน่นอนนะครับ การันตีสภาพเดิมทั้งคันนะครับ เกียร์ออโต้แอร์เย็นมาก เลขไมล์หลักหมื่นกิโล อ่ามาดูกันเลยนะครับ นี่โครงสร้างนะครับ ให้เห็นกันชัดๆ แบบนี้ว่านี่คือรถที่สวยจริงๆ เดิมสนิทเลยนะครับ แบบนี้เลยมาดูรอบคันกันเลยนะครับ กับ Suzuki Ciaz นะครับ เกียร์ออโต้รุ่น จี แอล นะครับ ไม่มีที่ติไม่มีตำหนิจริง ๆ นะครับ รถย้ำว่าเป็นมือหนึ่งป้ายแดง ราคาแค่นี้นะครับ โอ้โห แต่คุณภาพสุดจริง ๆ อ่ะให้ดูโครงสร้างกันนะครับ ให้ครบเลยว่ารถนะครับ นี่รถสวยสภาพดีนะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ ย้ำว่าเป็นรถคุณภาพเกรด A จริง ๆ นะครับ นี่แต่เราเอามาขายถูกกันเฉยๆนะครับ ดูกันให้ครบเลยนะครับว่าโครงสร้างหลักนะครับ ต้องสวยต้องเดิมจริง ๆ แล้วรุ่นนี้นะ ภายในนี่คือกว้างขวางมากนี่โอ้โหดูภายในกว้างจริง ๆ นั่งสบายมาก มาดูข้างหลังกันต่อเลยนะครับ นี่ความสวยความเดิมของรถนะครับ ทุกจุดเลยซ้ายขวานะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับ ไม่เคยติดแก๊สด้วยโอ้โหกว้างขวางมากเก็บของได้เยอะแยะ หลุมยางอะไหล่นะครับ นี่สวยเดิมจริง ๆ เครื่องมืออยู่ครบแม่แรงอยู่ครบยางไม่เคยลงจากถนนเลยนะครับ ยางอะไหล่ไม่เคยแตะพื้นเลยนะครับคันนี้สวยและก็สมบูรณ์สุดจริง ๆ มาดูห้องเครื่องกันต่อเลย โอ้โหคันนี้เปิดมาเดิมกริบใสกริบเลยนะครับ นี่ดูโอ้โหเดิมทุกจุดนะครับน็อตไม่มีไขไม่มีขยับดูคานหน้าเดิมๆนะครับ นี่แบบนี้เครื่องอีโคคาร์นะครับรถแบบนี้นะครับ ประหยัดมากนะแล้วก็ข้างในกว้างนั่งสบายจริง ๆ ราคานะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท นี่คือขายกันแบบไม่เอาอะไรเลยนะครับ เอาแต่สังคมเท่านั้นนะครับ ผ่อนนะครับ เดือนละ สามพัน บาทตลอดสัญญา จัดไฟแนนซ์ได้ท่วมท่วมล้นล้นเลย ย้ำว่าจัดไฟแนนซ์ได้ท่วมได้ล้นสำหรับคนที่เครดิตดีนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ถึง สองแสนห้าหมื่น ใครซื้อสดเอาไปขายต่อปล่อยต่อได้กำไรแน่นอน